อ๋อ แล้วก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โทษทีนะ คลิปมันหลุดนะ ผมต้อง เชื่อมต่อก่อน คือมีน้องคนคนหนึ่งอ่ะเขา จะดวลเกมกับผม ผมก็แบบว่า ไม่อยากจะดวลเกมกับเขานะครับผม แต่ เขาก็ตื้อ ตื้อจนผมแบบเล่นก็เล่นวะ ตอนแรกก็จะไม่ลงนั่นแหละ พี่ต้องลงด้วยนะ พี่ต้องลงด้วยนะ เนี่ย ก็โอเค เขาจะให้ผมลง ผมก็ต้องลง แต่ถ้าเกิดจะแพ้หรือจะชนะก็ไม่รู้ แต่ผมบอกเขาน้องไปแล้วบอกว่าผมเล่นไม่เก่ง เล่น1-1ไม่เก่งนะ ก็ดูคลิปนี้กันเอาไว้ ผมอาจจะเล่นแพ้ก็ได้ แต่ผมจะเล่นให้เต็มที่ประมาณนี้
Minions will be deployed in 3 seconds.
ก็บอกน้องไปแล้วบอกว่าผมเล่นไม่เก่ง ผมเล่นไม่เก่งอ่ะ แต่ผมจะเล่นให้เต็มที่ แค่นี้นี่แหละ ผมก็บอกเขาไปแล้วนะว่าผมเล่นไม่เก่ง ไม่เก่งแต่จะเล่นให้เต็มที่แค่นี้พอ ใช่ไหมทุกคน แพ้ก็แพ้ไม่เป็นไร
Let's fight for a better future.
อ๋อ ผมโดน first blood เขาให้แล้ว กำลังใจอยู่ไหน กดไลค์กด subscribe ผมหรือยัง โอ้ย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ นี่ไง ผมบอกแล้วว่าผมเล่นไม่เก่ง แล้วน้องเขาก็อยากจะดวลกับผม ผมมันก็เหมือนไก่ตัวหนึ่งอะจริงปะ โอ้ยเขาเอาผมอีกแล้ว ดูดิ มันทำไก่ได้ลงคอ เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน อย่าตีไก่
Only the righteous will prevail.
อย่าตีไก่ครับ อย่าตีไก่ ก็คือผมก็เหมือนไก่ตัวหนึ่งอะนะ เอาแล้ว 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 โอ้โห ผมเสีย ก็ลอง ก็ลองดู ก็ลองดู โอ้โห ตายไปอีกแล้ว <laughs> อีกสอง <laughs> ผมก็บอกแล้วว่าผมเล่นอ่อน เขาก็ไม่เชื่อผมเห็นไหม
Rally to me.
แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอก เกมมันจะแพ้หรือจะชนะครับผม ผมจะบอกให้นะ มันไม่ได้อยู่ที่ผม แต่มันอยู่ที่คนดู ถ้าเกิดผมเล่นเกมแพ้ แต่ถ้าคนดูกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ยังไงผมก็ดังจริงปะเออ ยังไงผมก็ดัง
Rally to me.
มันอยู่ที่คนดูด้วย มันไม่ได้อยู่ที่เรา ผมดูเขาทำ ผมเขาเก่งมากนะ โอ้ เหมือนเขาจะหลุด เหมือนเขาจะหลุด เฮ้ย เขาไม่หลุดอ่ะ เขาไม่หลุด เขาไม่หลุดนะ เขาไม่หลุด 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 แต่จอนหลุด เมื่อกี้นี้เหมือนเขานิ่งๆ เหมือนเขาจะหลุดนะ แต่เขาไม่หลุดนะ ซัดไป4 คิวแล้วครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะเอาผมกี่คิว นิ่งๆ เหมือนจะหลุดแต่ไม่หลุด
Taste my spear.
รู้สึกแบบ อะไรครับเนี่ย โอเค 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 เฮ้ย เฮ้ย เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
Let's fight for a better future.
ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ <laughs> ทำไมงั้นจอนเละแน่ ขอ ผมกลัวเขามากเลยนะเนี่ย
To victory.
เก่งมากเลยนะ คนเก่งต้นๆ ให้ผมทำไงอะ ให้ผมทำไงอะ ให้อย่างเงี้ย โอ้โห ใจหายหมดเลย ใจผมหายหมดเลย <laughs> ผมนึกว่าจะแพ้ซะละ โอเค มีใจเปาะน้องโอ้ยเขาก็หนีผมก็หนี <laughs> เอาดิเอาดิ
Let's fight for a better future.
ต่างคนต่างไม่อยากจะสู้กัน ไม่รู้ว่าเขาจะตีผมกี่ป้อมแต่ผมเน้นป้อมไม่ได้เน้นคนว้ายหนีก่อนเดี๋ยวเขาดึงผมนั่นไงนั่นไงเห็นปะเขาจะดึงผมอยู่แล้วน่ะ แล้วก็ดูด้วยนัดผมมาตั้งแต่
To victory.
กี่โมงอะดูดิ เนี่ย <laughs> มันเย็นแล้วเขาก็ชวนผมมาเล่นโอเค ก็ถือว่าเขาก็ติดตามผมอยู่นะ เป็นไงผมทำเพื่อคนดูนะเนี่ย คุณดูอยากได้อะไรผมทำได้หมดอะ
Victory is for the bold.
วิ่งดิ วิ่งดิให้ผมโดน สู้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 แต่ไม่ไหว
I shall
<laughs> สู้แต่ไม่ไหว บอกแล้วว่าไก่ไม่เชื่อ แล้วก็จะให้โบอัดด้วยนะ รู้ว่ามันมืดมันดึกมันดึกมันดื่น เดี๋ยวผมไปเปิดไฟก่อนดีกว่า เปิดไฟก่อนแป๊บนึง โอ้ย ก็ มันก็เริ่มสว่างขึ้นแล้วใช่ปะ <laughs> ก็โอเคครับ ไปเลย
Let's fight for a better future.
ไม่รู้ว่าเขาจะออกอะไรนะ ผมออกดาบก่อน โอ้โห ดูเขาสิ เฮ้ย เฮ้ย
To victory.
ผมกลัวเขาอ่ะ นั่นเนี่ยผมว่าแล้ว <laughs> ผมว่าแล้วมันต้องอย่างนี้ <laughs> มันต้องมาอย่างนี้แน่นอน ฉกมาเราวิ่งก่อน เขาออกอะไรมั่งเนี่ย
Let's fight for a better future.
ถ้าหนึ่งเดียวถ้าเดียวเดียวเขาผมคุณว่าผมจะรอดไหม ลองดูผมลองดู เฮ้ยเขาก็หนีนะเขาก็หนีนะแสดงว่าเขาอ่อน แสดงว่าเขาต้องอ่อนกว่าผมแน่เลย เอาดิ เอาดิ เขาเรียกดูเชิงพ่อหนุ่ม รอของรอของ รอพี่มีของก่อน
To victory.
ไอ้มันดึงผมไปแก้วเออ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 วิ่งวิ่งวิ่งพ่อหนุ่มวิ่งวิ่งเข้าเข้าวิ่งเข้าเฮ้ยได้ปะ ได้ชัดดาวแล้วทุกคน
Righteous will prevail.
โอ้ย ผมได้ shutdown แล้ว ผมเอาป้อมก่อนเลย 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 ได้ปะ ได้ป้อมปะ จบป้อมได้ปะ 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 จบป้อมได้ปะ
Victory.
จบป้อมได้ปะ โอ้ จบป้อมได้ทุกคน ผมบอกแล้วผมเล่นไม่เก่ง ยังจะโดนผมเล่น <laughs> โคตรดีใจเลย โอ้โห ชนะ โอ้โห บอกแล้วว่าเล่นไม่เก่งไง โอ้ย เฮ้ย ใจหายไปหมดเลย ขอบคุณมากนะครับผมที่กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เอามือมาครับผม Take care.